สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้ามาสู่ช่องอเล็กวัตบิงโกวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยอเล็กวัตบิงโกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่อ เล่าเรื่องที่มาที่ไปของวันอัลกุดส์สากล นะครับ วันอัลกุดส์สากลนะคะถูก สถาปนาโดยท่านอิหม่ามโคมัยนีนะครับเป็นผู้ประกาศว่า วันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับเป็นวันอัลกุดส์สากล เพื่อรำลึกถึง พี่น้องชาวปาเลสไตน์และการเรียกร้องสิทธิของพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะครับหลังจากที่ท่านอิหม่ามโคมัยนีนะครับได้ปฏิวัติอิหร่านเป็นผู้นำการปฏิวัติอิหร่านนะครับแล้วก็โค่นล้ม กษัตริย์ชาห์นะครับท่านอิหม่ามโคมัยนีเห็นว่าปัญหาพี่น้องชาวปาเลสไตน์ นะครับที่เกิดขึ้น นะครับ ยาวนานมากว่าเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ ท่านอิหม่ามโคมัยนีได้รื้อฟื้นนะครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นที่ แผ่นดินปาเลสไตน์นะครับโดยที่ทหารอิสราเอลกดขี่พี่น้องชาวปาเลสไตน์และแย่งดินแดนของพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะครับ ท่านอิหม่ามโคมัยนีจึงเห็นว่าถ้าไม่ออกมาเรียกร้องนะครับ ต่อประชาคมโลกนะครับอิสราเอลก็จะยังกดขี่พี่น้องชาวปาเลสไตน์ไป และอิสราเอลก็จะยึดครองมัสยิดอัลอักซอนะครับหลังจากนั้นท่านอิหม่ามโคมัยนีก็ได้ประกาศ นะครับว่าวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอน นะครับ เป็น วันอัลกุดส์สากลนะครับ ถ้าหากว่าวันนั้นท่านอิหม่ามโคมัยนีนะครับ ได้ออกมา ประกาศ วันอัลกุดส์สากลนะครับ ในวันนี้ ก็จะไม่ได้เห็น ผู้คนออกมา ประท้วงออกมาชุมนุมเรียกร้องสิทธิของพี่น้องชาวปาเลสไตน์ปัจจุบันนี้ทั่วโลกนะครับ เราว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ ประชาชนก็ออกมานะเรียกร้องให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ออกมาประท้วงออกมาชุมนุมนะครับออกมาเรียกร้องนะครับซึ่งมันก็มีหลาย ที่มากๆมีหลายประเทศมากๆอย่างเช่น ประเทศไทยบังกลาเทศไอร์แลนด์นะครับหรือว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมันนะครับอิรักซีเรีย เลบานอน
ในอเมริ
จอร์แดนอีกหลายๆประเทศนะครับที่ ประชาชนออกมาเรียกร้องนะครับให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ เพื่อที่จะปลดปล่อยอัลกุดส์นะครับไม่ใช่เพียงแค่พี่น้องมุสลิมที่ออกมาเรียกร้องให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์เรียกร้องสิทธิ นะครับไม่ใช่เพียงแค่พี่น้องมุสลิม แต่มีพี่น้องคริสเตียน นะครับหรือศาสนาอื่นๆ ก็ออกมาประท้วงเหมือนกันนะครับจะเป็นคริสต์ นะครับหรือยิวเองเนี่ยนะครับก็ออกมาประท้วงยิวไซออนิสต์ปาเลสไตน์ถูกยึดครอง มาตั้ง มาตั้งเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วนะครับอิสราเอลได้ ยึดปาเลสไตน์นะครับและสถาปนารัฐเถื่อนอิสราเอล รัฐเถื่อนไซออนิสต์ขึ้นมานะครับซึ่งอิสราเอลได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะครับ เหตุการณ์เช็คยารอกแสดงให้เห็นว่าอิสราเอล กำลังรุกคืบเข้ามาใน เยรูซาเล็มตะวันออกและเข้ามาในเวสต์แบงก์ในเขตเวสต์แบงก์นะครับปีที่แล้วนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์นี้นะครับในเดือนรอมฎอนนี่แหละนะครับเกิด เมื่อวันอีดอีดิลฟิตรนะครับซึ่งในวันอัลกุดส์ปีนี้นะครับตรงกับวันที่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ ก็เป็นวันอัลกุดส์สากลนะครับเป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากขอให้ทุกคนนะครับช่วยขอดุอาให้พี่น้องชาวปาเลสไตน์ นะครับให้ปลอดภัยนะครับจาก อิสราเอลนะครับที่ได้กระทำกับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ในกรุงเยรูซาเล็มหรือจะเป็นเขตเวสต์แบงก์หรือเขตกาซา วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ